เทศบาลเมืองชะอำสั่งปิดการเรียนการสอนโรงเรียนในสังกัดหวั่นโควิดระบาดค่ะ วันที่ 10 มกราคม 2565 เทศบาลเมืองชะอำนำโดยนายนุกูลพรสมบูรณ์สิริ นายกเทศมนตรีเมืองชะอำ ได้ออกประกาศปิดการเรียนการสอนโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองชะอำ 1-9 โรงเรียน ด้วยเหตุพิเศษหวั่นการแพร่ระบาดโควิด-19 ระลอกใหม่ เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 อย่างแพร่หลายและรุนแรงในหลายพื้นที่ในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่มีการหยุดยาว ทางศูนย์บริหารสถานการณ์โควิดได้มีประกาศพื้นที่ควบคุมสูงสุดเพิ่มมากขึ้นในหลายจังหวัด ซึ่งบุคลากรผู้ปกครองและนักเรียนอาจมีการเดินทางไปยังพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ทางโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองชะอำได้ตระหนักถึงความปลอดภัยในชีวิตของนักเรียนครูผู้สอน ตลอดจนบุคลากรทางการศึกษา ในโรงเรียนสังกัดเทศบาลเมืองชะอำ 1-9 โรงเรียน จึงได้ประกาศปิดโรงเรียนด้วยเหตุพิเศษ ตั้งแต่วันที่ 11 มกราคม 2565 ไปจนถึงวันที่ 31 มกราคม 2565 ในห้วงระยะเวลาดังกล่าว ให้สถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองชะอำ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กปฐมวัย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ให้จัดเรียนการสอนหรือทำกิจกรรมใดๆที่เกี่ยวกับการเรียนการสอนได้เฉพาะรูปแบบ การเรียนการสอนผ่านระบบ cabletv ระบบดาวเทียมออนแอร์ การเรียนการสอนผ่านระบบอินเทอร์เน็ต การเรียนการสอนโดยการใช้ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ และการเรียนการสอนโดยการจัดหาหนังสือแบบฝึกหัดใบงานให้กับนักเรียนเพื่อนำไปเรียนรู้ ภายใต้ความช่วยเหลือของผู้ปกครอง on hand จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง พร้อมขอให้ผู้ปกครองนักเรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง ติดตามข่าวสารของเทศบาลเมืองชะอำและโรงเรียน